สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระ หลวงพ่อห้องนะครับ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ องค์นี้เป็นพระดังสายใต้นะครับ หลวงพ่อห้องนี่ท่านมีวิทยาคมสูงครับ แล้วค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าพระสายเหนียวนะครับ พระสายเหนียวสายใต้ครับ หรือว่าจะเป็นหลวงหลวงพ่อเงินภาคใต้ก็ได้นะครับ เพราะท่านที่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับราชหรือจะเรียกง่ายคือราชบุรีครับราชบุรีนะครับ พระสายใต้ พระสายเหนียวนะครับ เป็นพระที่หาชมได้ยากอีกองค์หนึ่งนะครับ ท่านเริ่มสร้างมาปีสองสี่หกห้านะครับ ก็พอๆกับหลวงปู่สุขนะครับ พอๆกับหลวงปู่สุขครับ แล้วก็พุทธคุณท่านสูงครับในเรื่องสายเหนียวนะครับ แล้วก็สนนราคาในการเล่นก็เขาว่าพระเป็นพระอาเหรียญหล่อที่ มีมูลค่าราคาเรือนแสนนะครับเรือนแสน และเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ว่าคมชัดลึกครับ คมชัดลึก ที่ว่าเป็นพระเหรียญที่ว่าไม่ผ่านการใช้มาก็ได้นะครับ แต่ไม่ทราบว่าเจ้าของเก่านะครับ ก่อนผมจะได้มาเนี่ยไม่ทราบไปล้างมาหรือเปล่านะครับ ผิวค่อนข้างจะ อ่าซีดๆนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญรมดำนะครับ ไม่ไม่ทราบว่าเจ้าของเก่านะครับ ไปล้างมาหรือเปล่า แต่องค์ท่านนี่ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะครับ ยังเห็นร่องรูนะครับ รูปลายเข็มนะครับ ตามมาเหรียญของท่านนะครับ เพราะส่วนใหญ่เหรียญเก่าๆจะมีรูปลายเข็มนะครับ ตามตามเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่มีขอบนูนนะครับ ตรงนี้เหรียญขอบนูน เป็นเหรียญนะครับ เหรียญยอดนิยมของภาคใต้ครับ สายราชบุรีนะครับ พระสายเหนียวนะครับ อ่าจริงๆแล้วก็จะมีนะครับ มีอาเฉพาะวัดช่องลมนี่ก็จะมีหลวงปู่หลวงพ่อห้องนะครับ หลวงพ่อห้องแล้วก็หลวงพ่อบ่ายนะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ หลวงพ่อบ่ายหลวงพ่อบ่ายรู้สึกจะเป็นรุ่นหลังอะไรสักอย่างเลยนะครับ แต่เหรียญที่นิยมสูงสุดก็มีหลวงพ่อห้องนี่ครับ และมูลค่ามีมูลค่าในการเช่าหาค่อนข้างจะสูงครับ เขาว่าเป็นเหรียญเรือนแสนนะครับ เหรียญนึงนะครับ จะว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินสายใต้ก็ได้นะครับ ก็ดูลักษณะท่าทางท่านนี้ครับเนี่ย การนั่งนะครับ การวางนี่ก็เหมือนหลวงพ่อเงินเลยครับ บางท่านที่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อห้องมาก่อนจะอาจจะตีเป็นว่าหลวงเหรียญหลวงพ่อเงินก็ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเป็นหลวงพ่อห้องนะครับ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ ก็ว่าสวยๆนะครับ ในการเช่าหานี่ประมาณสองสามแสนขึ้นไปนะครับ ถึงสี่ห้าแสนนะครับ ที่ความสวยไม่สวยนะครับ แต่ผมว่าเหรียญนี้ของผมก็มีความสวยไปอีกแบบนะครับ ความสวยนะครับ ความคมของเหรียญนะครับ และเป็นเหรียญที่ว่ายังไม่ไม่ไม่สึกนะครับ ยังไม่สึกนะครับ ถึงจะผ่านการล้างผิวมาบ้างแต่ยังไม่สึกนะครับ แค่ล้างผิวนะครับ แต่ยังไม่ได้นำไปใช้จริงครับ คมชัดครับตรงนี้คมชัดลึกครับ